สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ขอเริ่มต้นกันด้วยข่าวของคู่พระเอกที่กำลังฮอตที่สุด หนุ่มพลนวัตและกระทิงขุนณรงค์จากละครพราวมุกค่ะ เห็นเป็นเพื่อนรักรู้ใจถึงขั้นชวนจิ้นกันมาแล้ว แต่ล่าสุดเกิดเหตุให้มาปะทะพลังกันซะแล้วค่ะ แต่ขอ spoil เลยว่านี่คือฉากบู๊ที่คนดูหน้าจอจะทำใจลำบากสุดๆ เพราะทั้งคู่ fit and firm มาเต็มที่ ไม่รู้ว่าจะเลือกเชียร์ข้างไหนดีเลยล่ะค่ะ คู่พระนางพลนวัตบัวนลินทิพย์พร้อมเพื่อนซี้กระทิงขุนณรงค์เข้าฉากปะทะคารมหนักหน่วงแบบพร้อมหน้าพร้อมตา 360 องศาเลยค่ะ ฉากนี้เข้มข้นต้องซักซ้อมดึงอารมณ์กันอย่างดุเดือดจำ blocking กันให้เป๊ะ และยังเป็นซีนที่สาวบัวได้เคาะ skill ว่ายน้ำอีกครั้งในรอบหลายปี โชว์ movement การออกกำลังกายสวยๆ ก่อนจะขึ้นสระมาลับฝีปากกับหนุ่มพลที่เห็นข่าวการแต่งงานของตัวเองออกสื่อ เลยทำเอาโกรธจัดจนควันออกหูหลับหูหลับตาเค้นถามพราวมุกแบบไม่ไว้หน้า เพราะเข้าใจผิดคิดว่าพราวมุกเป็นคนทำจนทะเลาะกันใหญ่โต ด้านหนุ่มกระทิงก็จังหวะดีเข้ามาเห็นเหตุการณ์พอดี เลยเข้าชาร์จดึงสติเพื่อนสนิทพร้อมลงสนามออกตัวปกป้องสาวที่แอบชอบมานาน ถึงขั้นผลักเพื่อนตกน้ำเบื้องหลังหนุ่มพลล็อกท่าลงสระแบบชิวๆเปียกปอนแต่ยังหล่อจัด ถือเป็นซีนจุดเปลี่ยนความสัมพันธ์สองเพื่อนซี้ที่เข้มข้นและน่าติดตามว่าจะเป็นยังไงต่อไป ห้ามพลาดพราวมุกค่ะ
ทำไมจะทำอีกครั้งไม่ได้หรอคนออกไป อุ้ยไม่ใช่กล้องเราขอโทษ เดินมาเดินเฟรมกล้องไม่เฉยเลย
เอาจริงๆ ไม่ได้ว่ายน้ำมาเป็น10 ปีแล้วอะ <laughs> แล้วพอแบบไม่คิดว่าลงไปว่ายน้ำไปกลับสองรอบจะเหนื่อยขนาดนี้คือขึ้นมาแล้วหอบมากแล้วก็ปวดขาแบบขาเดิน
บอกว่าใจเย็นพูดเบาๆ
หายใจไม่ทันเลยอะคือเหนื่อยมากจริงๆค่ะ
หายใจแรงหายใจแรง หนักครับผมหนักมาก
อืม
เอาแบบต้องเอาความจริงกับเขาให้ได้คือแบบอารมณ์มาเต็มมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ คือของทิ้งก็จะเป็นพยายามเข้ามาปกป้องเขาแต่ว่าเพื่อนเราก็แบบว่าอารมณ์ร้อนมากคุยอะไรก็ไม่ฟังอะไรเงี้ยครับก็เลยทะเลาะกัน <laughs> ก็เลยให้ไปอารมณ์เย็นตรงนี้
หัวเย็นเลยฮะจากหัวร้อนนี่หัวเย็นเลยฮะ
ค่ะมันก็จะเริ่มมีเรื่องราวที่คนนี้จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นเป็นการแย่งชิงรู้สึกดูเป็นคนสวยจังเลย
เออ
<laughs> ฝากติดตามฉากนี้ด้วยนะคะเป็นครั้งแรกถือว่าเป็นครั้งแรกเลยในการที่ลงไปว่ายน้ำแบบนี้นะคะแล้วก็กับฉากเข้มข้นที่มันจะมีจุดพลิกผันที่เกิดขึ้นตามมาก็ฝากติดตามในละครพราวมุกด้วยค่ะ